เทศกาลคริสต์มาสนะคะ เป็นเทศกาลแห่งข่าวดีค่ะ และวันนี้นะคะ ข่าวดีก็มาถึงเราทุกคนแล้วค่ะ
CGN Thai.
สวัสดีค่ะ อยู่กับอาจารย์บลูเอลิกาศิษยาภิบาลคริสตจักร Kingdom of God นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในการ Living Life นะคะ และเราจะมาใช้เวลาเฝ้าเดี่ยวนะคะ กับพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมลูกาบทที่สองข้อแปดถึงยี่สิบด้วยกันค่ะ
ลูกาบทที่สอง ข้อแปดถึงยี่สิบ
ในแถบนั้นมีพวกคนเลี้ยงแกะอยู่กลางทุ่ง กำลังเฝ้าฝูงแกะของเขาในเวลากลางคืน มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่พวกเขา และพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้าส่องล้อมรอบเขา และเขากลัวนัก ทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวกับเขาทั้งหลายว่า อย่ากลัวเลย เพราะเรานำข่าวดีมาอย่างพวกท่าน เป็นความยินดีอย่างยิ่งที่จะมาถึงคนทั้งหลาย เพราะว่าในวันนี้ พระผู้ช่วยให้รอดของพวกท่าน คือพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า มาประสูติที่เมืองของดาวิด นี่จะเป็นหมายสำคัญสำหรับพวกท่าน คือท่านจะพบพระกุมารนั้น พันพระอ้อมนอนอยู่ในรังหญ้า ในทันใดนั้น ชาวสวรรค์หมู่หนึ่งมาปรากฏอยู่กับทูตสวรรค์องค์นั้น ร่วมสรรเสริญพระเจ้าว่า พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลก สันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลาย ที่พระองค์โปรดปรานนั้น เมื่อทูตสวรรค์เหล่านั้นไปจากพวกเขาขึ้นสู่สวรรค์แล้ว บรรดาคนเลี้ยงแกะก็พูดกันว่า ให้เราไปยังเมืองเบธเลเฮม ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแจ้งกับเรา เขาก็รีบไป แล้วพบนางมารีกับโยเซฟ และพบพระกุมารนั้นนอนอยู่ในรังหญ้า เมื่อพวกเขาเห็นแล้ว จึงเล่าเรื่องที่เขาได้ยินถึงพระกุมารนั้น คนทั้งหลายที่ได้ยินก็ประหลาดใจ เกี่ยวกับเรื่องที่คนเลี้ยงแกะบอกกับเขา ส่วนนางมารีก็เก็บสิ่งเหล่านั้นไว้ และรำพึงอยู่ในใจ บรรดาคนเลี้ยงแกะจึงกลับไปถวายพระเกียรติ และสรรเสริญพระเจ้า สำหรับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เขาได้ยินและได้เห็น ดังที่กล่าวไว้กับพวกเขา
สำหรับบริบทในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นบริบทที่พูดถึงข่าวดีที่มาถึงคนเลี้ยงแกะ มีชาวทูตสวรรค์มาบอกเนาะ เป็นเหตุการณ์ในคืนคริสต์มาสที่สุดยอดมากๆนะคะ และได้เล็งถึงคำว่าข่าวดีอย่างไรนะคะ ต้องบอกว่าก่อนที่พระเยซูจะมาบังเกิดบนโลกนี้ ชีวิตมนุษย์อย่างพวกเรานะคะ ก็ทำบาปเนาะ ตกอยู่ในบาปตั้งแต่อาดัมและเอวา และความบาปเนี้ยก็นำมาซึ่งความตาย และเราก็เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า เราถูกแยกจากพระเจ้า เราเป็นคนบาปที่ต้องไปชดใช้ตัวเองด้วยตัวเองที่บึงไฟนรก ถ้าพูดถึงนรกคือเป็นที่ที่น่ากลัวและไม่อยากไปนะคะ ถ้าวันนี้เรารู้สึกร้อนกับอากาศนรกร้อนยิ่งกว่านั้นนะคะ นั่นคือสิ่งที่ข่าวดีเนี้ยมาถึงเราค่ะ และในค่ำคืนวันนั้น คนเลี้ยงแกะกำลังอยู่ในทุ่งหญ้านะคะกำลังเลี้ยงแกะของเขาอยู่ในเวลากลางคืนทูตสวรรค์มาปรากฏนะคะและแม้ว่าคนเลี้ยงแกะจะตกใจและกลัวเนาะเพราะว่าโอ้โหทูตสวรรค์มาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแสงจ้าในยามค่ำคืนทูตสวรรค์ได้บอกว่าอย่ากลัวเลยเพราะเรานำข่าวดีมายังพวกท่านค่ะเป็นข่าวดีเป็นความยินดีที่จะมาถึงคนทั้งหลายที่ไม่ใช่แค่คนเลี้ยงแกะแต่เราทุกคนบนโลกนี้ ข่าวดีนี้คืออะไรคะเพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของพวกท่านคือพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าจะมาประสูติที่เมืองดาวิดพี่น้องที่รักเราลองคิดว่าในค่ำคืนนั้นพระเยซูไม่มาบังเกิดหรือประสูติที่บนโลกนี้เราคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำบาปบางคนฆ่าคนอื่นด้วยเรามีความไม่ซื่อสัตย์เรามีอะไรมากมายที่เป็นความบาปความบาปเหล่านั้นเนี่ยมันจะต้องไปอยู่ที่ไหนคะ ก็อยู่ที่เราที่ต้องไปชดใช้ด้วยตัวเองที่บึงไฟนรกซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวและเราก็ต้องถูกพรากจากคนที่เรารักไปตลอดชีวิตและหลังความตายก็กลายเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของมนุษย์แล้วเราก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของผีมารซาตานบนโลกนี้มารซาตานก็ครอบครองเราจากโลกนี้ก็ยังต้องไปกรีดร้องด้วยกันที่บึงไฟนรกอีกเพราะมีแต่เรื่องที่น่ากลัวและสิ้นหวังและหดหู่ใจ แต่ข่าวดีคือในค่ำคืนวันนั้นพระเยซูคริสต์ทรงเป็นหนทางเป็นข่าวดีที่มาถึงมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ว่าเราไม่ต้องไปชดใช้บาปกรรมเวรกรรมด้วยตัวเองแล้วที่บึงไฟนรก พระองค์เป็นหนทางแล้วว่าเราจะไปสวรรค์ได้อย่างไรพ้นจากความบาปผิดได้อย่างไรไปอยู่สวรรค์นิรันดร์กาลได้อย่างไรอยู่กับคนที่เรารักอีกได้อย่างไรนี่คือข่าวดีที่มาถึงเราทั้งหลายถ้าเราเข้าใจจริงๆว่าเราเป็นคนบาปแค่ไหนเราทั้งหลายจะรู้ค่ะว่าการที่พระเยซูมาบังเกิดในค่ำคืนนั้นมีค่าและสำคัญที่สุดในชีวิตของเราแค่ไหนและนั่นคือข่าวดีที่มาถึงและพระคัมภีร์บอกว่าพระผู้ช่วยให้รอดข้าพเจ้าชอบคำนี้ค่ะ เพราะข้าพเจ้าเองก็ต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้ามากๆแม้ในอดีตเราอาจจะคิดว่าเออเราเราต้องพึ่งตนเองและยิ่งข้าพเจ้าเป็นลูกสาวคนโตเนาะก็คิดว่าเออเราต้องรับผิดชอบทุกอย่างต้องเป็นผู้นำเราต้องสตรองให้ได้เราต้องเข้มแข็งพี่น้องเชื่อไหมขนาดข้าพเจ้าโดนทำร้ายร่างกายมีปัญหาชีวิตมากมายยังไม่อยากบอกครอบครัวเลยเพราะไม่อยากให้ครอบครัวทุกข์ไม่อยากให้พ่อแม่ไม่มีความสุขและมันก็ถึงจุดที่เคยคิดสั้นด้วยและทำร้ายตนเองด้วยเพราะเพราะรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงไปไม่ไหวแล้วอ่ะเราไม่อยากจะให้พ่อแม่เสียใจแบบเครียดไปกับปัญหาเราจบชีวิตตนเองดีกว่า แต่การที่พระเยซูคริสต์มาบังเกิดบนโลกนี้ในค่ำคืนนั้นและมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเนี่ยมันมีค่าและสำคัญมากๆแค่ไหนในชีวิตของข้าพเจ้าข้าพเจ้าได้รับรู้แล้วว่าเฮ้ยเรามีพระเจ้าที่พึ่งพาได้ เราอ่อนแอพระเจ้าจะช่วยเราเราทำอะไรไม่ได้พระเจ้าพร้อมจะอยู่เคียงข้างและช่วยเราเราสามารถบอกพระเจ้าได้ทุกเรื่องเราสามารถมีพระเจ้าเป็นเพื่อนแท้เป็นที่ปรึกษาเป็น เป็นพระเจ้าเป็นพระบิดาที่จะรักปกป้องนำชีวิตของเราตลอดไป แม้กระทั่งเวลาที่ข้าพเจ้ารู้สึกรักครอบครัวห่วงใยครอบครัวเห็นพ่อแม่มีปัญหาการเงินโดนเพื่อนโกงเป็นหนี้เกือบยี่สิบล้านทะเลาะกัน ข้าพเจ้าเป็นลูกไม่รู้จะช่วยยังไง แต่เมื่อมีพระเจ้าพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วย ข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยครอบครัว พระเจ้าปลดหนี้ให้พ่อแม่ พระเจ้าให้เขากลับมาคืนดีมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน การที่พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด นี่คือข่าวดีค่ะ ที่ชีวิตเราจะไม่สิ้นหวังอีกต่อไป ชีวิตเรามีพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ในยามที่เราอ่อนแอ อ่อนแรง อ่อนกำลังเจอกับปัญหาที่เราแก้ด้วยตนเองไม่ได้ เรามีพระเจ้าที่อยู่ตรงนั้นเพื่อเรา นี่คือข่าวดีที่มาถึงคนเลี้ยงแกะ และพระคัมภีร์เนี่ยพระเจ้านี้มีแผนการค่ะ พระองค์เลือกที่จะให้มาถึงคนเลี้ยงแกะ เพราะคนเลี้ยงแกะในสมัยนั้นเล็งถึงกลุ่มคนที่ดูเล็กน้อย ต่ำต้อย อาชีพที่เล็กน้อย ไม่ค่อยมีใครสนใจ เพื่อจะพูดกับเราผ่านพระคำพระเจ้าด้วยว่าแม้เราจะดูเล็กน้อย คนยากจนบางคนอาจจะใช้ชีวิตในสลัมเกิดในครอบครัวที่ดูต่ำต้อยเล็กน้อยมาก แต่พระเจ้ารักพวกเขา เพื่อให้รู้ว่าข่าวดีนี้ไม่ได้มาถึงคนที่ต้องร่ำรวยจบปริญญาสูงๆเป็นเศรษฐี แต่มาถึงคนทุกคนบนโลกนี้แม้กระทั่งกลุ่มคนที่ดูเล็กน้อยที่สุดคือคนเลี้ยงแกะ นี่คือความรักของพระเจ้าที่ที่พูดกับเราผ่านพระคำพระเจ้า และค่ำคืนนั้นเป็นค่ำคืนแห่งความอัศจรรย์ ทูตสวรรค์มาปรากฏก็อัศจรรย์แล้วค่ะ และเมื่อมาปรากฏแล้วยังพูดคุยแล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้ากับคนเลี้ยงแกะได้ก็อัศจรรย์ แล้วพอบอกคนเลี้ยงแกะว่าคนเลี้ยงแกะจะเจอพระกุมารคือพระเยซูนะแบบไหนบ้าง พันผ้าอ้อมอยู่ในรางหญ้าบอกทุกอย่าง พอคนเลี้ยงแกะไปก็เจอแบบนั้นเป๊ะๆเลย คือพระเจ้าอัศจรรย์ พระเจ้าบอกทุกอย่างทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตได้ นี่คือเรื่องราวอัศจรรย์ตั้งแต่ทูตสวรรค์มาปรากฏก็อัศจรรย์ สิ่งที่ทูตสวรรค์บอกกับคนเลี้ยงแกะก็อัศจรรย์ พอคนเลี้ยงแกะไปเจอปุ๊บก็อัศจรรย์ เพราะว่าโหเป็นไปตามทูตสวรรค์บอก แม้กระทั่งมารียังรู้สึกโอ้โหแบบประหลาดใจอ่ะ คนละแวกนั้นก็ประหลาดใจ และคนเลี้ยงแกะก็ไปเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้กับคนอื่นได้ยินได้ฟังด้วยคนเหล่านั้นก็ประหลาดใจ แล้วคนเลี้ยงแกะก็กลับมาถวายเกียรติพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ วันนี้นะคะอยากจะหนุนใจเราว่าข่าวดีมาถึงเราทุกคนค่ะ ขอบคุณพระเจ้าถ้าวันนี้เราเชื่อในองค์พระเยซูแปลว่าเรามีความชื่นชมยินดีกับข่าวดีนี้ที่มาถึงเรา แต่มีคนอีกมากมายค่ะพี่น้องที่รักในโลกนี้ที่เขาอาจจะกำลังเจอแต่ข่าวร้ายสิ้นหวัง และเคยเหมือนจุดที่ข้าพเจ้าเคยอยู่คืออยากจบชีวิตตนเอง เรามีหน้าที่ไปบอกข่าวดีเขาอะเหมือนที่พระเจ้าใช้คนเลี้ยงแกะบอกข่าวดีกับผู้คน จนคนละแวกนั้นเนี่ยประหลาดใจกับสิ่งนี้ คนเลี้ยงแกะเป็นเพียงคนเล็กน้อยที่พระเจ้าใช้เขาได้ วันนี้นะคะไม่มีใครเล็กน้อยเกินไปที่พระเจ้าจะใช้เราบอกข่าวดีกับคนอื่นไม่ได้ และข้าพเจ้าก็เชื่อว่าระหว่างที่เราเฝ้าเดี่ยวกันอยู่ตอนนี้มีพี่น้องผู้เชื่อทั่วโลกเนาะกำลังจัดงานคริสต์มาสกำลังจัดงานประกาศมากมายเพื่ออยากนำข่าวดีไปสู่ผู้คน ก็ขอพระเจ้าอวยพรสิ่งที่พี่น้องกำลังทำในช่วงนี้เพื่อพระนามของพระเจ้า และอีกสิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา จงให้พระคำในวันนี้เสริมกำลังเราและให้เรากลับมาจดจ่อที่พระเจ้าว่าเรามีพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราพระองค์ยิ่งใหญ่และอัศจรรย์ และในค่ำคืนนั้น มีเหตุการณ์อัศจรรย์มากมายเพื่อยืนยันว่าพระเจ้าอัศจรรย์นะคะคำว่าอัศจรรย์คือสิ่งที่มันเกินสิ่งที่เป็นเรื่องที่ปกติที่จะเกิดขึ้นได้เป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์แต่พระเจ้าเป็นแบบนั้นพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความอัศจรรย์วันนี้ท่านเจออะไรยากแค่ไหนหรือท่านออกไปประกาศแล้วดูว่ายากจังเลยที่คนนี้จะรู้จักพระเยซูหรือครอบครัวท่านยังไม่ได้รู้จักพระเจ้าหรือปัญหาที่ท่านเจออาจจะยากเกินสายตามนุษย์ที่คิดว่ามันจะเป็นไปได้แต่ค่ำคืนนี้พระคำของพระเจ้ายืนยันแล้วค่ะว่าพระเจ้าของเราอัศจรรย์ค่ะ และข้าพเจ้าตลอดชีวิตที่เชื่อพระเยซูมาก็เดินกับพระเจ้าและเห็นแต่ความอัศจรรย์ของพระเจ้าและข้าพเจ้าก็เชื่อพี่น้องที่ฟังอยู่ถ้าเรานับดูพระพรจริงๆเราจะรู้ว่าพระเจ้าอัศจรรย์ในชีวิตของเรามากมายวันนี้และจากนี้ไปอย่าลืมนะคะว่าพระเจ้าที่เราเชื่ออัศจรรย์นะคะนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นและข่าวดีวันนี้มาถึงเราแล้วขอบคุณพระเจ้าสำหรับข่าวดีนี้นะคะและขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอยากจะใช้เราเป็นเท้าที่นำข่าวดีไปบอกคนอื่นนะคะให้เทศกาลคริสต์มาสในครั้งนี้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของพระเยซูที่มาบังเกิดบนโลกนี้เพื่อเราให้เทศกาลคริสต์มาสในครั้งนี้นะคะเป็นหัวใจที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะบอกข่าวดีนี้กับผู้อื่นให้เทศกาลคริสต์มาสนะคะในครั้งนี้ทำให้เราซาบซึ้งในความอัศจรรย์ของพระเจ้าด้วยกันเวลานี้ร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์พระองค์เป็นข่าวดีที่สุดในชีวิตของเราที่พระองค์ทรงมาบังเกิดบนโลกนี้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดขอบคุณที่พระองค์ทรงรักมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้อย่างยุติธรรมแม้คนเล็กน้อยหรือเป็นกระทั่งเศรษฐีหรือคนที่มีตำแหน่งชื่อเสียงทุกอย่างพระเจ้าทรงรักพวกเขาทุกคนขอบคุณพระเจ้าที่รักเราและขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงนำข่าวดีนี้มาถึงเราทำให้ชีวิตของเราได้รับความรอดและขอบคุณพระเจ้าที่เราเห็นผู้คนมากมายบนโลกนี้กำลังต้อนรับพระเยซูเป็นพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดที่อัศจรรย์ของเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงอัศจรรย์และยิ่งใหญ่ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกคนขอให้เขามีความหวังในเทศกาลคริสต์มาสนี้ขอให้เขามีกำลังและความสดใหม่ในเทศกาลคริสต์มาสนี้ขอให้สิ่งที่เขาได้ประกาศและรับใช้ในช่วงนี้พระเจ้าจะอวยพรให้เกิดผลอย่างมากมายเพื่อพระนามของพระเยซูคริสต์จะถูกประกาศออกไปทั่วโลกและทุกชนชาติขอพระเจ้าได้รับเกียรติในทุกสิ่งในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนและวันนี้นะคะอยากให้เราทบทวนด้วยกันนะคะว่าวันนี้ข่าวดีมาถึงชีวิตของเราแล้วลองคิดดูนะคะว่าวันนี้พระเจ้าอยากจะใช้เรานำข่าวดีเรื่องราวพระเยซูไปบอกใครบ้างนะคะคิดแล้วก็ใคร่ครวญลงมือทำประกาศเรื่องราวของพระเยซูด้วยกันและหลังจากที่คิดออกแล้วนะคะหรือได้ทำแล้วแล้วแบบเห็นการเกิดผลมากมายคอมเมนต์นะคะแชร์เรื่องราวเข้ามาที่ด้านล่างด้วยกันนะคะสิ่งที่พระเจ้าทำช่วงนี้นะคะมาเป็นพยานสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยกันค่ะและในเทศกาลคริสต์มาสนี้นะคะอยากเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะคะให้นึกถึงหนึ่งคนหนึ่งชื่อนะคะที่เราอยากจะเห็นเขามารู้จักพระเจ้าอยากจะเห็นเขามาโบสถ์นะคะและได้รู้ว่าพระเยซูเป็นความรักแท้แค่ไหน และเรายกหูโทรไปหาเขาเชิญชวนเขามาร่วมงานคริสต์มาสด้วยกันนะคะ และทีมงาน ซี จี เอ็น ทุกคนนะคะจะอธิษฐานเผื่อพี่น้อง และขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้ที่พี่น้องทุกท่านจะร่วมกันประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ด้วยกันค่ะ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ